โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต สอง เครือข่ายสถานศึกษาอันดามันเจริญวิทย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอุมารัตน์ เกลี้ยงเมือง คำขวัญของโรงเรียนคือ การเรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ภูมิทัศน์สะอาด มารยาทงาม ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติด้านที่ สี่ การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมพัฒนาและปลูกฝังให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสา ผ่านกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในรูปแบบของทุ่งขี้เหล็กโมเดล สร้างคนดีมีจิตอาสาดังนี้ กระบวนการวางแผน ขั้นที่ หนึ่ง นวัตกรรม T Technology ผู้บริหารครูและแกนนำสภานักเรียนร่วมประชุมวางแผนเพื่อประชาสัมพันธ์ผ่านการใช้สื่อเทคโนโลยี เพจโรงเรียน เฟซบุ๊ก ไลน์กลุ่มห้องเรียน ขั้นที่ สอง นวัตกรรม U Unity การประชุมผู้บริหารครูเครือข่ายผู้ปกครองและแกนนำสภานักเรียนพัฒนาความเข้มแข็งเพื่อความเป็นหนึ่งเดียว กระบวนการปฏิบัติตามแผน ขั้นที่ สาม นวัตกรรม N Network จัดทำ เอ็ม โอ ยู ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ขั้นที่ สี่ นวัตกรรม G Good Governance การยึดหลักธรรมาภิบาลในการขับเคลื่อนกิจกรรมการคัดแยกขยะ กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ที่ ห้า นวัตกรรม K ต้นกล้าจิตอาสาพัฒนาชุมชน กิจกรรมรวมพลังจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมฟอฟันยิ้มสวย กิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน และกิจกรรมของมือสองเพื่อน้องของเรา ขั้นตอนที่ หก นวัตกรรม H Happy Workplace เสริมสร้างองค์กรแห่งความสุขในการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระบวนการตรวจสอบ ขั้นตอนที่ เจ็ด นวัตกรรม I Information การติดตามข้อมูลผลการดำเนินกิจกรรมเพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อไป ขั้นตอนที่ แปด นวัตกรรม L Learning by Doing กิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การป้องกันโรคไข้เลือดออก การเข้าร่วมละหมาดวันศุกร์ การแสดงลิเกฮูลู และการทำขนมฮารีรายอตามประเพณีอิสลาม การปรับปรุงและพัฒนา ขั้นตอนที่ เก้า นวัตกรรม E Evaluation การตรวจสอบและประเมินผลกิจกรรม ตอนที่ สิบ นวัตกรรม K Knowledge การต่อยอดองค์ความรู้ที่ยั่งยืน ปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป จากการดำเนินงานตามรูปแบบของทุ่งขี้เหล็กโมเดล สร้างคนดีมีจิตอาสา ส่งผลให้มีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ผลที่เกิดกับนักเรียน เด็กชายอนาวินทองเครือ และเด็กหญิงพรกนกดำเชื้อ ได้รับรางวัลเด็กดีมีจิตสาธารณะ ผลที่เกิดกับครูผู้สอน นางอภิยาทองสง ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน นางสร้อยนัดดาใจคง และนางสาวปารินีวาโร ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ สิบเอ็ด นางสาวปารินีวาโร นางภัทธิราทองบัว และนางอภิยาทองสง ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลครูดีมีจิตสาธารณะ ผลที่เกิดกับผู้บริหาร นางสาวอุมารัตน์เกลี้ยงเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ผลที่เกิดกับโรงเรียน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษาออนไลน์อยู่ในระดับ เอ เอ ได้รับรางวัลนวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามจุดเน้นร่วมพัฒนาจังหวัดตรัง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่สาม ผลที่เกิดกับชุมชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ชุมชนน่าอยู่และเป็นมิตรที่ดีต่อกัน โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสาต่อไป